ไหม เราจะทำพรุ่งนี้ให้มีความสุขที่สุด เพื่อพี่เอนะ พี่เอออกไปพี่เอไม่ลืมเรานะ พี่เอยังฝากอันนี้ไว้ให้เรา ใครจะเป็นคนมารับไป
พี่เบนซ์พี่เบนซ์ เออพี่เบนซ์ดีกว่า
เราจะไปติดไว้ที่ไหนก็ได้
ลูกเราเป็นคนลูกวาดเองดีกว่า
ของพี่เบของของพี่เอ พี่เอเขียนไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่สองเลยเนี่ยหนูอ่านไล่ไหมอาทิตย์ที่สอง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
จะอ่านตั้งแต่วีค
ที่สองไล่ขึ้นไป
ที่ที่สองนะครับ รักน้องๆทุกคนสู้ๆนะครับ วีคที่สอง แล้วก็วีคที่สามขอให้น้องๆในทีมสู้กันต่อไปไม่ท้อนะครับรักษาคนในทีมพี่รักน้องๆทุกคนทั้งสองทีมนะครับ วีคที่สี่ ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน แล้วก็วีคที่ห้าครับวีคที่แล้ว พี่เอจะเขียนไว้พี่เอคือพี่เอจะเขียนไว้ก่อนที่จะไปวันเสาร์ก่อนจะเล่นก่อนที่เราจะออกจากบ้านไปพี่เอจะเขียนไว้ตลอด ในรูปเนี้ย วีคที่ห้าพี่เอเขียนว่า ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญสู้ๆนะครับนี่หน้าพี่เอครับ
โอเคเดี๋ยวเราคิดเอาว่าเราจะไปจะไปจะไป
เหมือนปะ
เราคิดเอาว่าเราจะไปแปะที่ไหนนะครับอีกสิ่งหนึ่งสิ่งสุดท้ายที่ครูจะบอกคืนนี้ คือพรุ่งนี้